Flicker ตอนไปคิวข้างบนแล้วนะอุ้ยเอเนดอร์ไม่อีกเหรอเอนดอร์อุ้ย stun โอ้เอเนดอร์ปัด stun ได้นะไอ้เจ้านี่มัน เจ้านี่มันร้ายเรียบร้อยสิครับอย่างนี้เอเนดอร์ยังคิววีล่าแล้วอุ้ยทาร่าอีกมี ulti ไหมทาร่ามีไหมมี ulti ไหมทาร่าเรียบร้อยโอ้ทาร่าไม่มี ulti นะครับข้างบนที่มาที่มาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว มาแล้วเพื่อนนี่ไงหลบอยู่ตรงนี้เหรอคิกซี่ตีหนึ่งสองสามสี่ห้าเออตีหูเลือดไหลจังเลยโอ้ทาร่าทาร่าเรียบร้อยสิครับกด ulti ก็เลือดเด้งไม่ทันหรอกเออโอ้ยไม่กลัวนะเฮ้ยโตโร่โตโร่เอาเหรอนี่ดูดก่อนตีอูตีตีอูตีโตโร่โอ้โหตีโตโร่อย่างแรงเออเลยครับตีรัวๆนี่ไงเอลโรหนึ่งสองโอ้โหตีอย่างแรงตีอย่างแรงเออไม่ตายไม่ตายไม่เป็นไรตีรัวๆตีเออใครมาก็ตีหมดเอลโดเรียบร้อยหนึ่งแจ๊ะเรียบร้อยแล้วทาร่าอีกตีตีดูด ulti ขึ้นไม่ทัน ulti ขึ้นไม่ทันแน่เออนี่ไงอู้เรียบร้อยเรียบร้อยสิครับอุ้ย เออตีเออกบร่วมให้เรียบร้อยอืม คิกซี่เหรอเอาในป้อมเลยบอกเลยก่อเกิดก็มี ขอค่ายคิกซี่เลยดิคิกซี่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 ก็ ulti อืม โอเค สวัสดีครับ ผม TonLiue วันนี้เราอยู่กันในเกม rov กันอีกเช่นเคยกับฮีโร่ Marja นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมเล่น Marja เวทไปรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยดึงประสิทธิภาพของ Marja ออกมาเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะ Marja patch นี้ปรับมามันเหมือนจะเป็น Marja ที่เน้นการโจมตีปกตินะครับ คลิปนี้ผมเลยว่าจะเล่น Marja สาย carry นะครับ ผมจะออกไอเทม carry ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีรองเท้าที่เป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับ แล้วก็จะเป็น Staff of Null นะครับแทน แทน Morning Star นะครับ บอกเลยว่าออกเซตนี้แบบ Marja คือแบบโคตรโหดโหดมากเลยนะครับ บอกเลย จะโหดสักแค่ไหนเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า มาฟาร์มก็เริ่มต้นฟาร์มแดงนะครับเซตไอเทมผมจะออกอ่าผมจะเอาแปะไว้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับเซตไอเทมออกตามด้านล่างนี้เลย
I will reclaim what is rightfully mine.
ไปฟาร์มก่อนนะครับ อ่าจะเก่งได้ที่เราต้องมีธนูฟาร์มแบบเต็มๆนะเอา lag ด้วย ping นะครับโอ้โคตร ping เลยเน็ตเป็นอะไรเนี่ย ได้ blue ไปแล้วนะครับเราต้องพยายามให้มันได้ธนูฟาร์มก่อนนะครับถึงจะเก่งนะครับ บอกเลยละลายแท้งนี่คือแบบเลือดไหลอย่างน้ำตีแท้ง อุ้ยข้างบนมีโอ้ข้างบนมีประเด็นละ เฮ้ยรอดไหมเนี่ยเฮ้ยวีล่ารอดไหมเนี่ยอู้เน็ตแลกแลกโอ้โหทะลุกำแพงอู้ชิบหายแล้วเน็ตก็แลก เฮ้ย เน็ต ping นะครับโอ้โห ping จัดๆเลยนะครับไม่เป็นไรเล่นแบบทุลักทุเลเลย เฮ้ยเอเลนดอร์เหรอมาดิเฮ้ยเอเลนดอร์เฮ้ยสไลด์ไปหน่อยดิเฮ้ย เอาไหมใส่เดียวไหมเอเลนดอร์ใส่เดียวไหมอู้เอาเอากด skill สองดักโอ้เอเลนดอร์หลบได้แล้วอุ้ยตีตีเก็บ ulti ไว้อยู่ตีตีวิบวับมานั่นไง เรียบร้อยว่า skill สองไม่โดนนะครับเมื่อกี้ถ้า skill สองโดนน่าจะชนะแบบอ่าเห็นเห็นเลยนะครับ skill สองผมไม่โดนเอเลนดอร์เลยนะครับ ไม่ได้ดูด damage เลย อ่ะฟาร์มแดงกันไปก่อน ตีใจต้องอ่าเล่นสาย carry ตัวไหนก็ตามนะครับจะจะเล่นเป็น carry ต้องใจเย็นๆนะครับต้องทำตัวเองให้รวยเข้าไว้นะครับต้องมี item เยอะๆนะครับข้างบนตายกันอีกแล้ว เหมือนจะแลก โอ้โหข้างบนไม่ได้ kill เลย ไม่เป็นไรฟาร์มไปก่อนต้องใจเย็นๆหูตีมังกรเลือดลดอย่างน้ำนี่ไงคือ ทนไว้เพื่อน เดี๋ยวได้ธนูฟาร์มก่อนเหมือนจะโดนมังกร stun มั้งข้างบนเนี่ยถึงตายกันเนี่ย อ่ะ ตีไปก่อนฟาร์ม เน้นฟาร์มก่อนเราต้องได้ธนูฟาร์มก่อนนะครับธนูฟาร์มกับ cri นี่คือเก่งเลยนะครับ buff blue ตีไป ตีไป blue โอ้ ping ยังจัดจัดเลยเฮ้ยคิกซี่มาเหมือนคิกซี่จะมามาไหม วึบเจอแล้วนี่ไงคิกซี่กด punish ใส่หัวไปก่อนดูด damage ตีตีมี buff แดงด้วยตีไม่รอดไม่รอดนี่ เหมือนก็จะเสียอ่า flicker ตอนไป kill ข้างบนแล้วนะอุ้ยเอเลนดอร์มาอีกเหรอเอเลนดอร์อุ้ย stun โอ้เอเลนดอร์ปัด stun ได้นะไอ้เจ้านี่มัน เจ้านี่มันร้ายเรียบร้อยสิครับอย่างนี้เอเลนดอร์ยังคิววีล่าแล้วอุ้ยทาร่าอีกมี ulti ไหมทาร่ามีไหมมี ulti ไหมทาร่าเรียบร้อยโอ้ทาร่าไม่มี ulti นะครับอืม เก็บไปแล้วสาม kill อุ้ยข้างบนนี่โดนยับเลยนะข้างบนนี่ตายบ่อยมากเลยนะครับ อายาเตะ อายาเตะกับกบ ไม่เป็นไร ป้อมอย่าแตกก็พอ เวทเราเวทแดงได้ด้วย ฟาร์มอุ้ยอุ้ยคิกซี่มาเหรอไม่กลัวนะเนี่ยขอตีหน่อยดิดูดดูดเออดูดแล้วตี อืมยังยังยังไม่แรงเดี๋ยวรอก่อนไปฟาร์มอีกก่อนครับ ฟาร์มไปก่อนนะข้างบนไม่มีคนไปเติมเอ้ยเอ็นดอร์ไปบนถ้าเขาบวกเขาก็จะตายรัวๆนะข้างบนก็ต้องการป้อมไปนะ ก็ต้องเน้นเคลียร์ creep นะครับเพราะว่าผม timing ยังไม่ถึงบนนะครับ นะอุ้ยวีล่าโดนดักกลางทางเรียบร้อยอีกแล้วโอ้โหได้ตึงแน่ครับเกมนี้บอกเลย เฮ้ยฮายาเตะ ฮายาเตะไว้นะ ยังไม่เก่งนะครับตอนนี้ คือเราต้องมีจำนวนคนที่เท่ากันนะครับถึงจะไปบวกไปไหว ฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มไปก่อน อย่าเพิ่งบวกเยอะเพื่อน
I will reclaim
ฟาร์มไป
what is rightfully mine.
เราได้ธนูฟาร์มแล้วนะครับตอนนี้บอกเลยเก่งมากได้ธนูฟาร์มนี่คือเฮ้ยข้างล่างเราได้อยู่นะครับข้างล่างเราได้ป้อมอยู่ เออ เฮ้ยข้างล่างเราได้ทาร่าเฉยเฮ้ย เรื่องเดียวมะ ข้างบนโดนอีกแล้วข้างบนเนี่ยเห็นคิกซี่แวบๆเราต้องเอากลางเลยแล้วกันปล่อยเขาตายไปเขาชอบลึกนะข้างบนเขาชอบเลยวิ่งเลยไปกลางน้ำเลยน้ำไปนะครับ นะถ้าเขาแบบ save ป้อมไว้คือเราก็ได้ป้อมกลางฟรีนะครับแบบรอเคลียร์ creep ในป้อมเองนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาจะห้าวๆนะ เฮ้ยโตโร่มาดิโตโร่มาดิขอดูดหน่อยดิดูดนี่เรียบร้อยเรียบร้อยแน่ๆเลยต้องตายต้องตายตีตีไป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 อุ้ยอุ้ยเอ็นดอมานะอุ้ยเอาไวโอเลตไวโอเลตขอดูดหน่อยอือเรียบร้อยไหมอุ้ยอุ้ยไวโอเลตอุ้ยไวโอเลตอุ้ยไวโอเลตไม่ตายอุ้ยกดพันนี้ก่อนหรือคือตายอยู่กดพันนี้คิกซี่ได้ไหมคิกซี่อู้คิกซี่ไม่ตายโอ้ไม่นะโอ้ คิกซี่ไม่ตายเฉยเลย ไม่เป็นไรครับเราได้ไวโอเลตอยู่ครับแต่เราโดน shutdown ไป เรียวมะโอ้เรียวมะเป็นงานครับเรียวมะ พึ่งพาได้ แต่กบกับฮายาเตะนี่ยังไงเนี่ยกบฮายาเตะเนี่ยเฮ้ยตายไหมคิกซี่เฮ้ยคิกซี่เออโอ้อย่างแหลกเลยโอ้ต้องขออภัยนะครับวันนี้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้ครับ ping จะจัดเลย บางทีเดินทะลุกำแพง
I grow ever stronger.
ไปฟาร์มก่อนครับเหลือคลินะครับได้คลิมานี่คือ
Uh-uh-uh.
เก่งมากๆเดี๋ยวเอาเหลือคลินะครับตีไป damage อะไรบ้างกันเนี่ย damage ม่วงเต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าคลิคลิม่วงรัวๆอ่ะ ตีไป จะออกว่าจะออกรองเท้าเจาะเวทก็ไม่ได้นะครับตัว ซี ซี อย่างเยอะเลยนะครับ ทั้งคลิกซี่ทั้งโตโร่นี่คือผมไม่ได้ขยับแน่เลยนะผมออกรองเท้าเจาะเวทนะครับ
The crimson flame
อ่า ตีไป
shall light my way.
มาอีอี โอ้ฟาร์มไวมากตีมังกรไวมาก เออ ไป มาเก่งแล้วเพื่อนเหลือกรงเล็บ เราได้กรงเล็บนี่คือซอยรัวๆซอยยิกๆเลยแล้วก็แบบ damage สีม่วงรัวๆครับ มา อีมีประเด็นเหรอกด skill หนึ่งไปก่อน warp ไปก่อนปุ๊บนี่เรียบร้อยทาร่าทาร่าอือโดนลุมอย่างนี้ <laughs> ตัวไหนก็ไม่รอด อ่าได้เวลาแล้วได้เวลาโต้กลับแล้วไปไหนกันหมด จะได้เอเลนดอร์ไหมนะเอเลนดอร์เขาแบบเขาเล่นเป็นนะเขารอจังหวะปัด skill stun ของวีล่าได้นะครับ ได้ไหมนะได้อู้ตายเห็นไหมแต่บอกว่าตายคู่นะข้างล่างเนี่ยโอ้ไม่นะ โอ้โห เอาแล้วไงมันตึงมันตึงเพราะทีมเรานี่แหละตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ยคิกซี่มา เอเลนดอร์ตายไหมเอเลนดอร์อย่าบอกนะว่าเอเลนดอร์รอดเนี่ยโอ้โหสี่คนเราจะไปตามก็ไม่ได้นะป้อมกลางเราจะแตกนะอุ้ยแล้วขอละลายแท้งหน่อยดิมาดิแท้งไม่กลัวนะไม่กลัวอือดู damage ตีตีตีรัวๆมาเลยตีอือเลือดไหลอย่างน้ำตีโอ้โหอย่างแรงอย่างแรงโอ้โหโดน stun โอ้โหเกือบกด ulti ไม่ออกนะครับเมื่อกี้อืม ถ้าคิกซี่ไม่มานะบอกเลยตีเอ่อทาร่ากับโตโร่นี่คือเลือดเลือดไหลอย่างน้ำเลย คี damage damage ม่วงรัวๆเดี๋ยวฟาร์มอีกก่อน มา สถานการณ์ตอนนี้สูสีมาก ฟาร์มบูตีบูต้องรวยรวยอือคีเวทพันหกนะครับ อ่ะ ไอ้ ฟาร์มไป ไวโอเลตเห็นอยู่ข้างบนแวบๆนะครับ ไวโอเลตอยู่ไหนอู้เพื่อนเราก็ขยันตายยังเลย มันดันไปยังไม่ได้นะครับเราต้องทำ wave ก่อนนะครับขึ้นไปมันก็ตีป้อมไม่ได้นะครับเขาเคลียร์ wave ในป้อมง่ายๆเลย เออ เราต้องเอา object นะครับเราต้องเอา เราต้องทำทำ wave ขึ้นไปก่อนแล้วค่อยออไปแต่เพื่อนเราดันไปตายมันเลยตึงนะเกมนี้ มาที่ข้างบนที่มาที่มาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว มาแล้วเพื่อนนี่ไงหลบอยู่ตรงนี้เหรอคิกซี่ตีหนึ่งสองสามสี่ห้าเออตีหูเลือดไหลจังเลยโอ้โหทาร่าทาร่าเรียบร้อยเชียวกด ulti ก็เลือดเด้งไม่ทันหรอกเออ เลือดไหลอย่างน้ำบอกเลยทาร่า ขนาดกด ulti นะครับเลือดเขาขึ้นไม่ทันเลยนะ อ่าเพราะว่าเราตีรัวนะครับตีตีมาดิเอเลนดอร์มาดิอุ้ยกด ulti ก่อนอุ้ยเกือบเผลอไปแล้วโตโร่เหรอไม่กลัวนะไม่กลัวนะ แค่โตโร่ไม่กลัวนะเฮ้ยโตโร่โตโร่เอาเหรอนี่ดูดก่อนตีอู้ตีตีอู้ตีโตโร่โอ้โหตีโตโร่อย่างแรงเออ โอ้ตายอย่างไว นี่ขนาดโตโร่นะครับเนี่ย ได้เจาะก่อเวทแล้วได้ item ครบแล้วนะครับตอนนี้ อ่า ที่ จบไหมเนี่ยได้เวลาจบ ไปชุดเดียวจบแล้ววิทาร่าขอตีหน่อยที่ทาร่าอู้อู้โดน damage จากป้อมนะครับเราเอาป้อมก่อนดีกว่าอู้อู้ดาป้อมยิงป้อมตีโอ้ อืมข้างบนขอตีข้างบนสักแจ๊ะหนึ่งหน่อยที่ warp หนีก่อนไปเติมเลือดก่อนนะครับอืมมาเราได้สองทางแล้ว นี่ โอ้ skill ไม่โดน อือ damage ม่วงรัวๆบอกเลยตัวละลายแท้งนะครับ อ่า แต่เกมนี้เราเล่นยากหน่อยนะครับมีโตโร่กับคลิกซี่นะครับแล้วก็ ทีมเราชอบไปตายก่อนนะครับ เลยเป็นเล่นยากๆนะครับ ผมต้องคอยๆมาประคองเวฟนะครับ เฮ้ย มาดิ เอเลนดอร์ มาดิ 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 เอเลนดอร์ ไม่กลัวนะ เอเลนดอร์ ตี เออ เรียบร้อยสิครับเฮ้ย โอ้ ตีไม่ถึง โอ้ โอ้ ระยะตีไม่ถึงนะครับ ถ้าที่ตีนะตายแล้ว โอ้ แหม เสียเหลี่ยมนะครับ เราติดหินนะครับ ระยะตีไม่ถึง แต่ระยะเอเลนดอร์ตีถึงเรานะครับ ระยะเขาไกลกว่าเรานะครับ เฮ้ย เอาแล้วไงครับ เอาเอเลนดอร์ตายอยู่นะครับ เฮ้ย แต่เรามันตีใกล้นะครับ เป็น Marja ถ้า trade กันเมื่อกี้ สู้ น่าจะสู้เราไม่ได้นะครับ แต่เราไม่ได้ตีเขานะครับ ยังไงดี เฮ้ย แต่เราได้สองทาง รับประกันไว้สองทางอยู่นะครับ มีประกันบาแลกสองทางไว้อยู่ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเพื่อนไม่ไปตายก่อนนะ เกาะเกิด เอา dark ได้ เอา god ได้ไหมเนี่ย เอา ต้องเอา god แล้วล่ะจังหวะนี้ เพื่อน เพื่อนมาตี god เพื่อน โอ้โห ตี god อย่างไว เออ ตีไวมาก โอ้โห ตี god ไวมาก เออ โอ้โห โซโล่ god อย่างไว โอ้โห โซโล่ god โอ้โห ตี god อย่างไว ไม่บอกเลยว่า Marja carry นี่คือ คือ Marja เซตนี้คือแบบรีดประสิทธิภาพของ Marja ออกมาแบบสูงสุดเลยนะครับ ตีรัวๆ นี่ไง เอเลนดอร์ หนึ่ง สอง โอ้โห ตีอย่างแรง ตีอย่างแรง เออ ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่เป็นไร ตีรัวๆ ตี เออ ใครมาก็ตีหมด เอเลนดอร์ เรียบร้อย หนึ่งแจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว ทาร่า อีก ตี ตี ดูด อันตีขึ้นไม่ทัน อันตีขึ้นไม่ทันแน่ เออ นี่ไง อู้ เรียบร้อย เรียบร้อยสิครับ อุ้ย เออ ตี เออ กบร่วมให้ เรียบร้อย อืม คิกซี่เหรอ เอาในป้อมเลยบอกเลย ก่อเกิดก็มี ขอค่ายคิกซี่เลยดิ คิกซี่ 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 กดอันตี อืม ไวโอเลต อู้ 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 ไวโอเลต ไวโอเลต แจ๊ะเราแน่เลย ไม่เป็นไร เอา เอาไป เรามีจ่ายเกิดครับ กดเขียวมา อุ้ย ไม่ เงินไม่พออีก โอ้ ได้ไหมเนี่ย โอ้ เงินไม่พอซื้อแข่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราได้สามทาง เราทำไว้ไปหมดแล้ว น่าจะจบได้แล้วนะครับ เกมนี้มันค่อนข้างจะตึงนะครับ เกมนี้ เอ๊ะ จบไปเลย ฮายาเตะ อืม เรียบร้อย อย่างแรง โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Hello, world. I'm back.